ร้านค้าแห่งหนึ่งมีพนักงานในร้าน 10 คน เงินเดือนเฉลี่ยของพนักงานเพิ่มขึ้นจากเดิมกี่เปอร์เซ็นต์ ข้อนี้มีวิธีคิดดังนี้นะครับ เราจะใช้สูตรในการหาค่าเฉลี่ย x bar เท่ากับ sigma x ส่วน n sigma x คือผลรวมของข้อมูลทั้งหมด เดิมมีพนักงานอยู่ 10 คน เงินเดือนเฉลี่ย 5,000 เรานำ 5,000 คูณ 10 เพิ่มมาอีก 1 คนคือ 6 ได้รับ 6,000 บาท ดังนั้นค่าเฉลี่ยใหม่เนี่ยจะเท่ากับ 5,000 กับ 90 บาท นั่นคือค่าเฉลี่ยใหม่เนี่ยเพิ่มขึ้นจาก 5,000 เป็น 5,090 นั่นคือเพิ่มขึ้น 90 บาท เดิมรับค่าเฉลี่ย 5,000 เพิ่มขึ้น 90 บาท เพราะฉะนั้นถ้าเพิ่มขึ้นคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ เรานำ100ไปคูณก็จะได้เท่ากับ 1.8% ดังนั้นพนักงานร้านนี้จะได้รับเงินเดือนเฉลี่ยเพิ่มขึ้น 1.8%